นะคะทุกคนวันนี้นะคะจีจะมาสอนทำ ลูกแพรตุ๋นไวน์แดงนะคะ เอาไว้ทานกับพวกไอศครีม แล้วก็พวกครัวซองอะไรอย่างเงี้ยนะอบกรอบๆนะ แล้วก็ทานกับลูกแพรตุ๋นอุ่นๆนะคะ แล้วก็มีไอศครีม รสวานิลานะคะ มันจะแบบเข้ากันแบบละมุนละไมมาก รสชาติผู้ดีมีสกุลมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะวิธีทำมีอะไรบ้าง ส่วนผสมก็มีอันนี้ค่ะ ลูกแพรแพรน้ำตาลนะ อันนี้เป็นแพรของ ยู เอส เอ นะคะ ก็อบเชยนะคะ แล้วก็ดอกจัน อันนี้เอาไปล้างน้ำ ล้างเอาเศษฝุ่นเศษอะไรออก แล้วก็พักเอาไว้นะคะ แล้วก็น้ำเชื่อม อันนี้ที่ใช้เป็นน้ำเชื่อมแอปเปิล ก็คือเราเคยเชื่อมแอปเปิลเอาไว้ แล้วก็มันจะมีน้ำเหลือนะคะนะ แล้วก็เอามา เพราะว่ามันจะได้มีกลิ่นหอมด้วยนะ แล้วก็ใช้เป็นไวน์แดงนะคะ เอาที่ง่ายๆ แล้วก็หาซื้อง่ายก็สปายนะคะ สปายเรดนี่แหละ ก็คือไวน์แดงนะ เอาล่ะ แล้วก็ออกอีกอันหนึ่งก็คือน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลทรายรำ น้ำตาลทรายสีแดงไม่ขัดสีอะค่ะ น้ำตาลทรายไม่ขัดสี น้ำเชื่อมเนี่ยมันหวานอยู่แล้วนะ ของจีมันหวานอยู่แล้ว ก็ใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ ใส่เพิ่มอีกสักสามช้อนพอนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ไวน์เข้าไปนะคะ สีแดงสวยมาเลย ใส่เข้าไป แล้วก็ อันนี้ อบเชยนะคะ กับ ดอกจันที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไฟให้มันเดือด รอให้มันเดือดก่อนนะ แล้วก็ พอมันเดือดแล้วเราค่อยเอาลูกแพรใส่นะคะ เหมือนเคี่ยวมันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปปอกลูกแพรกันค่ะ ปอกจากข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ ปอกค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย พอตรงตูดมันเราก็เอาช้อนควักออก แพรมันหอมมากเลย เอาช้อนอย่างนี้นะ ควักออกค่ะ ควักก้นเขาออก นี่แล้วเราก็ได้แล้วก็เตรียมไว้นี่ ปอกนะคะ ผิวเขาบางอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกดมีดปอกแรงมากก็ได้นะ จะได้ไม่กินเนื้อแพรเรามากนะคะ ค่ะ หลังจากที่ เราได้ตั้งไฟจนมันเดือดแล้วนะ แล้วก็ลูกแพรที่เรา ปอกเตรียมไว้นะคะ เอาหย่อนลงไปค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไป ค่อยๆหย่อนลงไปค่ะ อื แพรเนี้ยเนื้อมันจะนุ่มนะ แล้วก็หวาน เวลาที่ เวลาที่เราเอามาตุ๋นนะมันก็จะอร่อยนะคะ เพราะว่าในตัวไวน์อ่ะมันจะซ่าแล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อย เอาใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เราก็ ทิ้งเขาไว้สักประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ให้เนื้อไวน์เนี่ยมันซึม เอ่อ เนื้อน้ำเชื่อมไวน์เนี่ยมันซึมเข้าไป ในลูกแพรนะคะ ค่อยๆเปิดไฟอ่อนๆเนาะ ตุ๋นเขาไว้ค่ะ หลังจากผ่านไปประมาณ เกือบๆสี่สิบนาทีนะคะ สีของเขาก็เริ่มสวยขึ้นมาแล้ว น้ำนะคะ น้ำที่เราเชื่อมอะ ที่เราตุ๋นอะ มันก็เริ่มเหนียวเหนียวขึ้นมาแล้วนะคะ สีอะ สวยมาก นะคะ แต่คือเราอะ ทางเราอยากให้มันแบบวาวๆนิดนึง เพื่อเวลาที่เราจัดใส่จานอย่างเงี้ย มันก็จะสวยมากขึ้นนะคะ เมื่อกี้ล้นไปรอบนึงนะคะ ก็เลยเปิดฝาแล้วทีนี้ แล้วก็ ตุ๋นอีกสักพักหนึ่งนะคะ พอให้เขาแบบสุกวาวอย่างเงี้ย เราก็จะพอแล้วนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราตุ๋นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพักให้เขาเย็น เราก็จะจับเขาตั้งขึ้นแบบนี้ เพื่อที่จะให้โทนสีมันแบบ เราอยากให้ข้างบนเนี่ยมันบางหน่อยนะคะ แล้วก็ข้างล่างยังเข้มอยู่ เวลาที่ เราเสิร์ฟมันก็จะสวยมากขึ้นนะ ทิ้งเขาไว้ให้เย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดจานกัน นี่ก็คือลูกแพรที่เราตุ๋นไวน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูความชุ่มฉ่ำใกล้ๆนะคะ นี่นะ แล้วก็ไอศครีมวานิลานะคะ ครัวซองนะคะ อุ่นๆนะ เดี๋ยวมาดูกันหน้าตาดูดีมากๆเลยนะคะ สวย แล้วก็หอมมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน มาลองชิมกันว่าเป็นอย่างไร นี่นะ เราต้องตัดแพรก่อนนะ โอ้นุ่มมากเลย อืม อยากจะให้ดู นี่ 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 ฉ่ำมาก กินกับครัวซอง แตะ ไอศครีมวานิลามานิดหน่อย นะคะ อืม มันหอม มันก็ หอมแบบอวนในปากเลยอะ เดี๋ยวลองกินแบบ ครบไปเลย ครัวซองด้วย นะ ครัวซองแล้วก็ แล้วก็ลูกแพรที่ตุ๋นกับไวน์แล้วก็ไอศครีม อืม มันละมุนละไม ดูแบบ อร่อยมาก ไปลองทำกันดูนะคะ หอมมากเลย หอมไวน์มากเออ เดี๋ยวไปจัดการกับจานนี้ก่อนนะ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวคราวหน้าจะมาสอนทำอะไร ก็ต้องติดตามนะคะ นี่ค่ะ